5 สตรีที่ทรงอำนาจในสมัยกรุงศรีอยุธยา ในคลิปนี้ผมจะพูดถึง 5 สตรีที่ทรงอำนาจและมีชื่อเสียงโด่งดังในสมัยกรุงศรีอยุธยาครับ จริงๆแล้วในหน้าประวัติศาสตร์สมัยกรุงศรีอยุธยานั้น มีวีรสตรีหลายพระองค์ที่ทรงสละชีพเพื่อชาติ หลายพระองค์ก็ถูกส่งไปอภิเษกกับอาณาจักรที่มีอำนาจมากกว่าในสถานะตัวประกัน บางพระนางก็สร้างตำนานอันยิ่งใหญ่ จนถูกจารึกมาจนถึงปัจจุบันนี้ โดยผมจะขอไล่ตั้งแต่ผู้ที่สร้างตำนานหรือสร้างวีรกรรมโดดเด่น ที่ถูกบันทึกในหน้าประวัติศาสตร์ 5 พระนาง จากน้อยที่สุดไปจนถึงมากที่สุดครับ อันดับ 5 พระวิสุทธิกษัตรี จากปัญหาในครอบครัวทำให้ได้เป็นพระอัครมเหสีแห่งกรุงศรีอยุธยา และเป็นพระมารดาของสมเด็จพระนเรศวร พระวิสุทธิกษัตรีมีพระนามเดิมว่าเจ้าฟ้าสวัสดิราช เป็นพระราชธิดาในสมเด็จพระมหาจักรพรรดิ ประสูติแต่พระสุริโยทัย พระนางเป็นพระอัครมเหสี ในสมเด็จพระมหาธรรมราชาธิราช หรืออีกชื่อที่คุ้นหู นั่นคือขุนพิเรนทรเทพ ผู้ร่วมสังหารแม่หยัวศรีสุดาจันทร์ เมื่อกระทำการเสร็จ ขุนพิเรนได้ส่งเรือพระที่นั่งชัยสุพรรณหงส์ไปรับพระเทียนราชาที่ผนวดอยู่ เข้าสู่พิธีราชาภิเษกขึ้นเป็นกษัตริย์ พระนามว่าสมเด็จพระมหาจักรพรรดิราชาธิราชเจ้า เพื่อเป็นการตอบแทนความดีความชอบ พระเทียนราชาจึงทรงตั้งขุนพิเรนทรเทพ เป็นพระมหาธรรมราชาครองเมืองพิษณุโลก พร้อมยกพระสวัสดิราช พระธิดาของพระองค์ให้ยศเป็นพระวิสุทธิกษัตรี พระอัครมเหสีแห่งเมืองพิษณุโลกด้วย พระนางมีพระราชโอรสและพระราชธิดา3พระองค์ คือพระสุพรรณกัลยา พระองค์ดำหรือสมเด็จพระนเรศวรมหาราช และพระองค์ขาวหรือสมเด็จพระเอกาทศรส แต่ความสัมพันธ์ระหว่างกรุงศรีอยุธยากับเมืองพิษณุโลกก็ไม่ได้ราบรื่น จากสาเหตุปัจจัยหลายประการ หนึ่งในนั้นก็คือเรื่องภายในบ้านครับ จากพงศาวดารกรุงศรีอยุธยาฉบับวันวลิตฮอลันดา ได้บันทึกไว้ว่า พระมหาธรรมราชากับพระวิสุทธิกษัตรีนั้น มีความแตกต่างกันมาก ผู้หนึ่งคือขุนศึกผู้เก่งกาจ ส่วนอีกผู้หนึ่งคือราชธิดาสูงศักดิ์แห่งกรุงศรีอยุธยา ชีวิตสมรสจึงมีแต่การทะเลาะเบาะแว้งไม่ลงรอยกันบ่อยครั้ง ในการทะเลาะกันครั้งหนึ่ง พระมหาธรรมราชาได้ตีพระเศียรของพระวิสุทธิกษัตรีจนแตก พระนางจึงใช้ผ้าซับพระพักตร์เช็ดพระโลหิตใส่ถ้วยทอง ส่งไปถวายสมเด็จพระมหาจักรพรรดิพระราชบิดาที่กรุงศรีอยุธยา พร้อมทั้งมีพระราชสารทูลฟ้องว่า ถูกพระสวามีทารุณพระนางเพียงใด เมื่อสมเด็จพระมหาจักรพรรดิทรงทราบเรื่องก็เกรี้ยวเป็นอย่างมาก มีรับสั่งให้ทหารยกกำลังไปฆ่าพระมหาธรรมราชาในทันที ทางด้านพระมหาธรรมราชาเมื่อทรงทราบเรื่อง ว่าทัพใหญ่จากกรุงศรีอยุธยาโดยสมเด็จพระมหาจักรพรรดิกำลังยกทัพลงมาสังหารตน พระองค์จึงหนีไปขอความช่วยเหลือจากพระเจ้าบุเรงนอง ซึ่งเป็นกษัตริย์แห่งกรุงหงสาวดี ผู้ได้รับสมญานามว่าพระเจ้าสิบทิศ จึงสามารถรักษาชีวิตของพระองค์ไว้ได้ ความที่เมืองพระพิษณุโลกเป็นเมืองหน้าด่าน พม่าส่งทัพเข้ารุกรานอยู่ตลอดจนกำลังพลเหลือน้อย พระมหาธรรมราชาได้ส่งสารไปขอกำลังเสริมกับเสบียงจากกรุงศรีอยุธยา แต่ทางด้านสมเด็จพระมหาจักรพรรดิทรงไม่ส่งกำลังพลและเสบียงตามที่ขอ สุดท้ายเมื่อเกิดสงครามช้างเผือกในปีพุทธศักราช 2106 ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นการเสียกรุงครั้งที่หนึ่ง พระเจ้าบุเรงนองจึงยกทัพครั้งยิ่งใหญ่ลงมายังสยาม เมื่อมาถึงเมืองพิษณุโลก พระมหาธรรมราชาก็ทรงเปิดประตูเมืองต้อนรับ แล้วสั่งให้สมเด็จพระมหาธรรมราชาจัดทัพไปตีกรุงศรีอยุธยาร่วมกับพระองค์ จนกระทั่งเสียกรุงในปีพุทธศักราช 2112 พระเจ้าบุเรงนองจึงราชาภิเษกสมเด็จพระมหาธรรมราชาธิราชเจ้า เป็นกษัตริย์องค์ที่ 17 แห่งอาณาจักรอยุธยา และให้อยู่ในสถานะเมืองประเทศราช ทำให้พระวิสุทธิกษัตรีได้กลายเป็นพระอัครมเหสีแห่งกรุงศรีอยุธยา พระองค์ต่อมานั่นเองครับ อันดับ 4 พระพี่นางสุพรรณกัลยา พระนางผู้เป็นองค์ประกัน จนทำให้สมเด็จพระนเรศวรประกาศอิสรภาพแก่อยุธยาได้สำเร็จ พระสุพรรณกัลยานั้นเป็นพระราชธิดาในสมเด็จพระมหาธรรมราชาธิราช และพระวิสุทธิกษัตรี พระนางมีพระอนุชาสองพระองค์ที่คนไทยรู้จักกันเป็นอย่างดี คือสมเด็จพระนเรศวรมหาราช และสมเด็จพระเอกาทศรส ช่วงพระชนมายุของพระนาง อยู่ในช่วงการเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่หนึ่งให้กับพระเจ้าบุเรงนอง หนึ่งในพระมหากษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์โลก นามของพระนางไม่ปรากฏความสำคัญในพระราชพงศาวดารของไทย แต่กลับปรากฏความสำคัญในพงศาวดารพม่า ระบุว่า ในปีพุทธศักราช 2112 พระมหาธรรมราชา เมื่อครั้งได้รับการสถาปนาจากพระเจ้าบุเรงนอง ให้ขึ้นครองกรุงศรีอยุธยา ได้ถวายพระสุพรรณกัลยา พระชนษา 17 ปี กับพระองค์ดำ ไปเป็นองค์ประกันให้กับพระเจ้าบุเรงนอง โดยพระเจ้าบุเรงนอง ได้สถาปนาพระสุพรรณกัลยาเป็นเจ้านาง มีพระตำหนักแบบทรงไทยและฉัตรส่วนพระองค์ ได้รับพระราชทานเบี้ยหวัด เครื่องใช้สิ่งของ ข้าราชบริพารที่เป็นชาวไทย เมื่อจะเสด็จไปยังที่ใด จะโดยเสลี่ยงหรือพระพาหนะใดก็ตาม จะมีเจ้าพนักงานกางฉัตรถวาย และพระองค์ทรงอยู่อย่างเกษมสำราญ ทั้งยังได้รับชื่อใหม่ว่า อเมียวโย ซึ่งแปลว่าผู้จงรักภักดีในเผ่าพันธุ์ตน จากนั้น พระนางได้ให้พระประสูติพระราชธิดาหนึ่งพระองค์แก่พระเจ้าบุเรงนอง จะเห็นได้ว่าพระเจ้าบุเรงนองทรงรักและตามใจพระสุพรรณกัลยาเป็นอย่างมาก ถึงขนาดสร้างพระตำหนักแบบทรงไทยให้เป็นที่ประทับกลางกรุงหงสาวดี อีกเรื่องราวที่ไม่ปรากฏหลักฐานแน่ชัดนักเกี่ยวกับพระนาง แต่มีความสำคัญมาก นั่นคือตอนที่สมเด็จพระนเรศวรซึ่งเป็นองค์ประกันหนีกลับมายังกรุงศรีอยุธยา จากเรื่องตำนานสมเด็จพระนเรศวรกับนักวิชาการหลายท่าน ต่างให้ความเห็นไปในทางเดียวกันว่า ถ้าตอนนั้นพระเจ้าบุเรงนองไม่ทรงปล่อยพระนเรศวรกลับอยุธยา แค่เอ่ยคำสั่ง พระนเรศวรก็จะโดนจับได้อย่างแน่นอน ดังนั้นเป็นไปได้สูงว่า พระสุพรรณกัลยาได้ขอชีวิตพระนเรศวรกับพระเจ้าบุเรงนองเอาไว้ครับ จุดจบของพระนางนั้นยังไม่เป็นที่แน่ชัด และหลักฐานหลายชิ้นก็ระบุเวลาไม่ตรงกัน บางก็ว่าพระนางไม่ได้ต้องพระแสงจนตาย แต่ถ้าเป็นพระราชพงศาวดารกรุงเก่า กับบันทึกของคุณหลวงหาวัด ต่างก็บันทึกตรงกันว่า พระเจ้านันทบุเรงกษัตริย์แห่งกรุงหงสาวดีพระองค์ใหม่ บันดาลโทสะใช้พระแสงฟันพระสุพรรณกัลยา พร้อมกับพระราชธิดาในอ้อมอก ตัวขาดตายในดาบเดียว อันดับ 3 พระสุริโยทัย พระนางผู้เก่งกล้าและรักพระสวามีจนยอมตายแทนได้ พระสุริโยทัยเป็นพระอัครมเหสีในสมเด็จพระมหาจักรพรรดิ ที่ขึ้นของราชย์หลังจากโค่นบัลลังก์ขุนวรวงศาและแม่หยัวศรีสุดาจันทร์ได้สำเร็จ จากนั้นจึงส่งเจ้าฟ้าสวัสดิราช พระราชธิดาเป็นพระวิสุทธิกษัตรี พระอัครมเหสีในสมเด็จพระมหาธรรมราชาธิราช ทำให้พระนางมีศักดิ์เป็นพระอัยยิกาของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช จากบทความพระราชพงศาวดารฉบับพันจันทนุมาตรและพระราชพงศาวดารกรุงเก่า ได้กล่าวถึงความกล้าหาญและสละชีพเพื่อชาติของพระนางเอาไว้ว่า เมื่อพุทธศักราช 2091 พระเจ้าตะเบงชเวตีและพระมหาอุปราชาบุเรงนอง ยกกองทัพพม่าเข้ามาทางด่านเจดีย์3องค์ และเข้ามาตั้งค่ายล้อมพระนคร สมเด็จพระมหาจักรพรรดิเสด็จออกไปดูกำลังข้าศึกที่ภูเขาทอง โดยมีพระสุริโยทัยทรงแต่งกายอย่างมหาอุปราช ทรงช้างพายทรงสุริยกษัตริย์สูง6 ศอก ได้ตามเสด็จไปด้วย สมเด็จพระมหาจักรพรรดิได้ทรงช้างเข้าทำยุทธหัตถีกับพระเจ้าแปร ซึ่งเป็นทัพหน้าของพม่า เมื่อยกกองทัพออกไปบริเวณทุ่งภูเขาทอง กองทัพอยุธยาจึงเข้าปะทะกับกองทัพของพระเจ้าแปร แต่ช้างทรงของสมเด็จพระมหาจักรพรรดิเกิดเสียหลัก หันหลังหนีจากข้าศึก พระเจ้าแปรได้ทีก็ทรงขับช้างไล่ตามมาอย่างกระชั้นชิด ก่อนที่สมเด็จพระมหาจักรพรรดิจะต้องพระแสงของเงาของพระเจ้าแปร พระสุริโยทัยได้ใส่ช้างพระที่นั่งเข้าขวาง พระเจ้าแปรจึงเปลี่ยนไปทำยุทธหัตถีกับพระสุริโยทัยแทน ช้างพระเจ้าแปรได้เสยช้างพระสุริโยทัย จนเท้าหน้าทั้งสองลอยพ้นพื้น จากนั้นพระเจ้าแปรจึงฟันพระสุริโยทัยด้วยพระแสงของเงา พระอังสาขาดสะพายแล่ง สวรรคตอยู่บนคอช้าง หลังสงคราม สมเด็จพระมหาจักรพรรดิได้พระราชทานเพลิงพระบรมศพของสมเด็จพระสุริโยทัยที่สวนหลวง แล้วสร้างวัดสวนหลวงศพสวรรค์ พร้อมด้วยสถูปขนาดใหญ่ เพื่อเก็บพระบรมอัฐิของสมเด็จพระสุริโยทัย ต่อมาถูกเรียกว่าเจดีย์พระศรีสุริโยทัยครับ อันดับ2แม่หยัวศรีสุดาจันทร์ เพื่ออำนาจ ราคะ และการกอบกู้ราชวงศ์ที่ล่มสลาย พระนางได้ก้าวขึ้นสู่เส้นทางที่นองไปด้วยเลือด จนกลายเป็นสตรีที่มีอำนาจเทียบเท่ากษัตริย์ ท้าวศรีสุดาจันทร์นั้น สืบเชื้อสายมาจากราชวงศ์ละโวอโยธยา พระนางเป็นพระราชธิดาในสมเด็จพระเจ้ารามราชา มีศักดิ์ทางสายเลือดทางพระเจ้าอู่ทอง ผู้ก่อตั้งอาณาจักรอยุธยา ซึ่งตอนหลังถูกสายเลือดสุพรรณภูมิแย่งชิงไป เมื่อพระนางได้ถวายตัวเป็นสนมเอกสี่ทิศตามราชประเพณี มีตำแหน่งเป็นพระสนมศรีสุดาจันทร์ พระสนมเอกทิศตะวันออกในพระชัยราชาธิราช ผู้มีสายเลือดสุพรรณภูมิ ขณะที่พระชัยราชาวุ่นอยู่กับการทำศึกรอบพระนคร พระสนมศรีสุดาจันทร์ก็ได้ให้ประสูติพระยอดฟ้า พระนางจึงได้รับการยกฐานะขึ้นสูงกว่าพระชายาองค์อื่น เป็นแม่อยู่หัวศรีสุดาจันทร์ เมื่อพระนางมีอำนาจในมือ ก็เริ่มวางแผนกอบกู้ราชวงศ์อู่ทอง โดยการซื้อตัวขุนนาง โยกย้ายตำแหน่งให้คนที่สนับสนุน และยังมีการลอบสังหารผู้ที่ต่อต้านอีกด้วย ไม่นานนัก พระนางได้ให้ประสูติพระศรีสิน พระราชโอรสองค์ที่สอง ส่งผลให้อำนาจของพระนางมีมาก จนไม่มีใครกล้าขัดขวางการแทรกแซงการว่าราชการในท้องพระโรง หลังจากที่พระเจ้าชัยราชายกทัพหลวงกลับมาจากปราบกบฏเชียงใหม่ แม่อยู่หัวศรีสุดาจันทร์ลอบปลงพระชนสมเด็จพระชัยราชา โดยการใส่ยาพิษในน้ำนมที่นำมาถวาย จากนั้นจึงตั้งพระยอดฟ้าซึ่งมีพระชนมายุเพียง 11 พรรษาขึ้นเป็นกษัตริย์ โดยมีแม่หยัวศรีสุดาจันทร์เป็นผู้สำเร็จราชการแทน พระนางได้ถูกแต่งตั้งพระยศเป็น นางพญาแม่หยัวศรีสุดาจันทร์ ทำให้พระนางกลายเป็นสตรีที่มีตำแหน่งเทียบเท่ากษัตริย์ ขึ้นนั่งว่าราชการบนบัลลังก์ ต่อมาพระนางได้แต่งตั้งพันบุตรศรีเทพ พราหมณ์จากเมืองศรีเทพ ผู้มีสายเลือดละโวอโยธยาขึ้นเป็นขุนชินราช ผู้รักษาหอพระข้างใน แล้วสั่งให้ปลูกจวนอยู่ริมศาลาสารบัญชี เพื่อจะได้ลอบเล่นชู้กันอย่างสะดวก ขุนวรวงศาธิราช ได้สมคบกับแม่อยู่หัวศรีสุดาจันทร์ นำท้าวยอดฟ้าไปสำเร็จโทษที่วัดโคกพญา ในปีพุทธศักราช 2091 เพื่อเป็นการฆ่าล้างสายเลือดสุพรรณภูมิออกไป พร้อมทั้งทำพิธีราชาภิเษกขุนวรวงศาธิราช เป็นพระมหากษัตริย์แห่งกรุงศรีอยุธยาพระองค์ใหม่ แล้วมีคำสั่งลับ ให้ลอบสังหารขุนนางที่แข็งขืนไปเป็นจำนวนมาก ขุนนางที่อยู่ภายในวัง จึงไม่มีใครกล้าขัดขืนพระราชอำนาจ เมื่อแผ่นดินทรยศ แผนการโค่นราชบัลลังก์ที่นำโดยขุนพิเรนทรเทพ ขุนอินทรเทพ หมื่นราชเสน่หา และหลวงศรียศบ้านลานตากฟ้า ได้ออกอุบายว่ามีช้างเผือกเชือกหนึ่งที่ลพบุรี เมื่อเป็นเช่นนั้น ขุนวรวงศาธิราชและแม่หยัวศรีสุดาจันทร์จึงประทับนั่งเรือพระที่นั่งไปยังเมืองลพบุรีเพื่อจะครองช้างเชือกนั้น แต่ยังไม่ทันได้ออกจากตัวเมืองไกลนัก ขุนพิเรนทรเทพก็สั่งให้ทหารใช้ปืนยาวเข้าโจมตีขบวนเรือพระที่นั่ง สุดท้ายหลังจากที่ขุนวรวงศาธิราชและแม่หยัวศรีสุดาจันทร์สวรรคตแล้ว พระบรมศพนั้นถูกนำไปเสียบหัวประจานไว้ที่วัดแรง ส่วนร่างนั้นถูกโยนให้สุนัขกิน อันดับหนึ่ง พระมหาเทวีจิรประภา กษัตรีพระองค์แรกแห่งอาณาจักรล้านนา ที่ข้าราชบริพารต่างยอมรับนับถือ และเป็นมหาเทวีผู้ทำศึกชนะพระเจ้าชัยราชา บทบาทของพระมหาเทวีจิรประภานั้น อยู่ในช่วงเดียวกับพระชัยราชาธิราชยกทัพมาจากเมืองพิษณุโลก เข้าปราบดาภิเษกโดยการสำเร็จโทษสมเด็จพระรัศดาธิราช จากนั้นจึงสถาปนาพระองค์เป็นพระมหากษัตริย์องค์ที่ 13 แห่งอาณาจักรอยุธยา ยาวไปจนถึงช่วงแม่หยัวศรีสุดาจันทร์วางยาพิษพระชัยราชาจนสวรรคตครับ มหาเทวีจิรประภาเป็นพระอัครมเหสีในพระเมืองเกศเกล้า กษัตริย์พระองค์ที่ 12 ในราชวงศ์มังรายแห่งอาณาจักรล้านนา ในช่วงที่พระเมืองเกศเกล้าขึ้นครองราชย์นั้น พระองค์มีพระราโชบายที่จะรวบอำนาจเข้าสู่ศูนย์กลาง สร้างความไม่พอใจแก่ขุนนางกลุ่มต่างๆและเมืองลูกหลวง จนเกิดการก่อกบฏขึ้น หลังจากเหตุการณ์นั้น เหล่าขุนนางจึงได้อัญเชิญท้าวไซคำ พระราชโอรสของมหาเทวีจิรประภาขึ้นเป็นกษัตริย์พระองค์ใหม่ แต่หลังจากพระองค์เสด็จขึ้นครองราชย์ได้ไม่นาน ก็ถูกลอบปลงพระชนม์ในคุ้มพร้อมด้วยครอบครัว สุดท้ายกลุ่มเชียงแสนซึ่งประกอบไปด้วยเจ้าเมืองเชียงแสน เจ้าเมืองเชียงราย เจ้าเมืองลำปาง และเจ้าเมืองพาน ที่ขึ้นตรงต่อพระมหาเทวีจิรประภา ได้ทำการกวาดล้างกลุ่มขุนนางและเมืองลูกหลวงต่างๆจนสำเร็จ จากนั้นจึงอัญเชิญพระชัยเชษฐา ซึ่งมีศักดิ์เป็นพระราชนัดดาในมหาเทวีจิรประภา แห่งอาณาจักรล้านช้างขึ้นมาเป็นกษัตริย์ แต่ระหว่างเตรียมการราชาภิเษกให้พระชัยเชษฐานั้น เหล่าบรรดาขุนนางจึงได้อัญเชิญพระนางจิรประภา ซึ่งขณะนั้นมีพระชนมายุราว 45-46 พรรษา ขึ้นเป็นกษัตรีพระองค์แรกในแผ่นดินล้านนา ในปีพุทธศักราช 2088 เหตุการณ์สร้างชื่อให้กับพระนางหลังจากที่ขึ้นครองราชย์มีอยู่ด้วยกัน2เหตุการณ์หลักๆ เหตุการณ์แรกในปีพุทธศักราช 2088 ขณะที่พระนางจิรประภาได้ทำการกวาดล้างกลุ่มขุนนางต่างๆอยู่นั้น ข่าวเรื่องความวุ่นวายภายในล้านนา ก็ไปถึงพระเจ้าชัยราชาธิราชแห่งกรุงศรีอยุธยา พระองค์ได้นำกองทัพจากกรุงศรีอยุธยาขึ้นมาตีล้านนา การเดินทัพของฝ่ายกรุงศรีอยุธยาครั้งนี้รีบเร่งมา ใช้เวลาเพียง 16 วันก็มาถึง ขณะนั้น มหาเทวีจิรประภาเพิ่งขึ้นเสวยราชย์เป็นกษัตรี เมืองล้านนาในขณะนั้นอ่อนแอมาก ไม่พร้อมจะทำศึก เพื่อไม่ให้เมืองล้านนาโดนตีแตก มหาเทวีจิรประภาจึงใช้ยุทธวิธีแต่งบรรณาการไปถวายแทนการสู้รบ เมื่อทัพพระเจ้าชัยราชาธิราชยกทัพมาถึง ประตูเมืองล้านนากับไร้ซึ่งการป้องกันใดๆ ทั้งยังเปิดประตูเมืองแต่งเครื่องบายศรีออกมาต้อนรับ ซึ่งพระชัยราชาธิราชยอมรับการมีไมตรีครั้งนี้ พระนางทรงใช้วิธีการกราบบังคมทูลเชิญ ให้สมเด็จพระชัยราชาธิราชไปประทับที่เวียงเจ็ดลิน พระราชวังฤดูร้อนของกษัตริย์เชียงใหม่ที่เชิงดอยสุเทพ ก่อนที่จะเสด็จกลับกรุงศรีอยุธยาไป เหตุการณ์ที่สองในปีพุทธศักราช 2089 โดยเฟอร์ดินานด์ เมนเดส ปินโต นักเดินทางชาวโปรตุเกสได้บันทึกไว้ว่า ในช่วงนั้น อาณาจักรล้านนาที่ปกครองโดยมหาเทวีจิรประภา ถูกรุกรานจากพม่าอยู่บ่อยครั้ง พระนางจึงขอกำลังเสริมจากล้านช้าง ซึ่งเป็นอาณาจักรของพระเจ้าโพธิสารราช มีศักดิ์เป็นลูกเขยของพระนาง เกิดเป็นการรวมกันของล้านช้างและล้านนา นั่นได้สร้างความหวั่นวิตกต่อสมเด็จพระชัยราชาธิราชเป็นอย่างมาก กองทัพกรุงศรีอยุธยาจึงได้ยกกองทัพใหญ่ขึ้นมาปราบเชียงใหม่เป็นครั้งที่สอง โดยมีกำลังพล 400,000 คน เรือ 300 ลำ ช้าง 4,000 เชือก เกวียนสำหรับบรรทุกปืนใหญ่ 200 เล่ม และมีทหารรับจ้างโปรตุเกสไปร่วมรบด้วย 120 คน หลังจากที่ทัพของพระชัยราชาตีเมืองลำพูนแตก ก็เดินทัพตรงไปยังล้านนาทันที แต่เมืองล้านนาที่นำทัพโดยมหาเทวีจิรประภา สามารถป้องกันเมืองเอาไว้ได้ มากไปกว่านั้น สมเด็จพระชัยราชาธิราชทรงต้องกระสุนปืนได้รับบาดเจ็บสาหัส จนต้องยกทัพถอยกลับกรุงศรีอยุธยา เมืองล้านนาในการปกครองของมหาเทวีจิรประภา จึงรักษาเอกราชเอาไว้ได้ ในบั้นปลายชีวิตของมหาเทวีจิรประภา หลังจากที่สละราชสมบัติให้กับพระชัยเชษฐาผู้เป็นหลาน พระนางได้ประทับอยู่ในหลวงพระบาง ณ อาณาจักรล้านช้าง จนกระทั่งเสด็จสวรรคตอย่างสงบที่นั่นครับ นี่ก็คือ 5 สตรีที่มีอิทธิพลในหน้าประวัติศาสตร์ไทยในสมัยกรุงศรีอยุธยา ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีข้อมูลเพิ่มเติม หรืออยากจะเสริมวีรสตรีพระองค์ใด ก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนพูดคุยกันได้ครับ และตอนต่อไปจะเป็นประวัติความเป็นมาของใครจากเรื่องแม่หยัว ผมฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อติดตามเนื้อหาใหม่ๆจากช่องเรากันด้วยนะครับ